กาแฟหนึ่งแก้วมีคาเฟอีนเท่าไหร่ และกาแฟแต่ละชนิดมีปริมาณคาเฟอีนแตกต่างกันไหม สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ Q and A ตอบคำถามจากคอมเมนต์ค่ะ ก็มีคนมาถามนะคะ จากคอนเทนต์ที่พูดเรื่องเกี่ยวกับกาแฟไปว่าคาเฟอีนนั้นไม่ควรที่จะกินเกินวันละ สี่ร้อย มิลลิกรัม แล้วมันเทียบเป็นปริมาณกาแฟได้เท่าไหร่ ตอบตรงนี้เลยก็คือกาแฟแต่ละชนิดจะมีคาเฟอีนไม่เท่ากันค่ะ คำว่าชนิดของกาแฟมันก็จะแยกย่อยลงไปนะคะว่าเมล็ดกาแฟนั้นเป็นพันธุ์อะไร แล้วก็มีวิธีการในการนำมาทำนั้นแตกต่างกันอะไรยังไงนะคะ ซึ่งมันก็ค่อนข้างจะละเอียดแล้วก็ลงลึกมากๆนะคะ ดังนั้นก็เลยเพื่อให้ง่ายต่อความเข้าใจแล้วก็เวลาที่เราดื่มกาแฟกันเนี่ย เราส่วนใหญ่ก็จะมีกาแฟแบ่งเป็นหลายๆประเภทอย่างเงี้ยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นอย่างกาแฟสดนะคะ หรือว่าถ้าเป็นกาแฟที่เป็นผงมาแล้วเราเอาไปชงเองอย่างนี้เป็นต้นนะคะ หรือว่ารวมไปถึงพวกกาแฟ three in one ที่ฮิตฮอตกันในหมู่ประชาชนทั่วไปนะคะ ที่ว่าเป็นซองชงแล้วก็นำไปชงใส่น้ำร้อนด้วยตัวเองนะคะ กาแฟสำเร็จรูปอย่างเช่นพวกกาแฟกระป๋องนะคะ แล้วก็พวกกาแฟโบราณอย่างนี้นะคะ จะมีปริมาณคาเฟอีนเท่าไหร่กันบ้างมาชมกันค่ะ มาเริ่มที่อย่างแรกนะคะ นั่นก็คือกาแฟกระป๋องค่ะ กาแฟกระป๋องนะคะ จริงๆแล้วมันก็จะมีหลากหลายยี่ห้อแล้วก็หลากหลายสูตรนะคะ แต่ที่ง่ายๆเลยของกาแฟกระป๋องคือมันจะมีบอกปริมาณคาเฟอีนอยู่ที่ข้างกระป๋องอยู่แล้วค่ะว่าในกระป๋องเนี้ยมีปริมาณคาเฟอีนเท่าไหร่นะคะ บางทีอาจจะต้องเทียบหน่อยเช่นในเนี้ยบอกว่ามีคาเฟอีนอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ มิลลิกรัมต่อ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ค่ะ ก็ต้องมาดูว่าในกาแฟกระป๋องเนี้ยมีปริมาณกาแฟอยู่เท่าไหร่แล้วก็บวกลบคูณหารกันเข้าไปนะคะ อย่างกาแฟกระป๋องนี้นะคะ มี หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิลิตรนะคะ ซึ่งก็จะเทียบออกมาแบบคร่าวๆนะคะ คิดแบบเร็วๆก็คือมีคาเฟอีนอยู่ที่ประมาณเกือบ หนึ่งร้อย มิลลิกรัมต่อกระป๋องค่ะ ดังนั้นถ้าคิดว่ากินได้ไม่เกินวันละ สี่ร้อย มิลลิกรัมของคาเฟอีนก็คือกินได้ไม่เกิน สี่ กระป๋องต่อวันนั่นเองค่ะ ต่อมาอย่างที่สอง ถ้าเป็นกาแฟผงนะคะ หนึ่งช้อนชาก็จะมีคาเฟอีนระบุไว้อยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงเก้าสิบ มิลลิกรัมค่ะ ซึ่งก็ขึ้นกับยี่ห้อด้วยนะคะ หรือว่าชนิดของกาแฟที่เขาเอามาทำค่ะ ส่วนถ้าเป็นกาแฟ ทรี in วัน นะคะ ถ้าในหนึ่งซองส่วนใหญ่ก็จะมีคาเฟอีนอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ มิลลิกรัม ก็ขึ้นกับแต่ละยี่ห้อแต่ละชนิดด้วยค่ะ บางสูตรก็จะเป็นแบบเข้มข้น บางสูตรก็จะเป็นใส่ผงกาแฟน้อยหน่อยอะไรประมาณนี้ค่ะ ส่วนถ้าเป็นกาแฟสดนะคะ ถ้าเป็นเอสเปรสโซ่เลยนะคะ ที่ หนึ่งช็อตเนี่ยมีคาเฟอีนอยู่ที่ประมาณ หกสิบ มิลลิกรัมนะคะ ส่วนถ้าเป็นกาแฟสดประเภทอื่นๆนะคะ ซึ่งก็จะมีการสกัดเอาน้ำกาแฟออกมา แล้วก็มีการผสมลงไปใช้สูตรนู่นสูตรนี่นะคะ ส่วนใหญ่แล้วกาแฟสดโดยทั่วไป หนึ่ง แก้ว ส่วนใหญ่จะมีคาเฟอีนที่ประมาณ เก้าสิบห้า มิลลิกรัมค่ะ สำหรับกาแฟโบราณนะคะ ตอนแรกคิดว่าคาเฟอีนจะไม่เยอะเนาะ แต่ว่ามาดูข้อมูลแล้วเขาบอกว่าในแก้วหนึ่งประมาณ สามร้อยห้าสิบ ซีซีเนี่ยจะมีคาเฟอีนอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิกรัมค่ะ ถือว่าเยอะเหมือนกันเนาะ ไม่น่าเชื่อเลยว่ากาแฟโบราณก็จะมีคาเฟอีนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็จะมีพวกกาแฟสกัดเย็นหรือที่เขาเรียกว่า cold brew ใช่ไหม ไม่เคยกินเหมือนกันนะ อันนี้คาเฟอีนยิ่งเยอะเลยค่ะ ประมาณ สองร้อย มิลลิกรัมนะคะ แต่ว่าปริมาณน้ำมันก็จะเยอะหน่อยก็คือประมาณ สิบหก ออนซ์หรือเกือบ ห้าร้อย ซีซี หรือ ห้าร้อย มิลลิลิตรนั่นเองค่ะ ส่วนกาแฟที่มีปริมาณคาเฟอีนน้อยที่สุดรู้ไหมคะว่าอะไรให้ทาย ติ๊กตอก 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 นั่นก็คือกาแฟ decaf นั่นเองค่ะ ก็แน่นอนอยู่แล้วเพราะว่ามีการสกัดเอาคาเฟอีนออก แต่ว่ามันก็จะยังหลงเหลือคาเฟอีนอยู่บ้าง เขาบอกว่าก็จะมีอยู่ประมาณสัก สองถึงห้า มิลลิกรัมค่ะ